เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคต เจ็ดพันเก้าก็ได้เป็นเจ้าของมาด้าสองบาทนี่ มันแมนอีหลีบ่ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อบาทนี่ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าที่น่ารักสุขุสุขคนและก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมื้อนี้มาพบมาพ้อกับเซลปอนครับผมเซลปอนเป็นที่ปรึกษาการขายมาด้าอุบล PIJITPHET สาขาเดชอุดมครับมื้อนี้ครับผมเซลปอนมากับ Mazda สอง Skyactiv หนึ่งจุดสาม model year ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีแดงคันนี้ครับและมื้อนี้ปอนจะมีข่าวดีมาบอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้ Mazda สอง คันนี้ราคาค่าตัว หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทแต่ว่ามื้อนี้ ปอนจะให้ลูกค้าทุกคนได้เป็นเจ้าของในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ฟังว่าผิดครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทและมื้อนี้ปอนจะพาไปเบิ่งออปชั่นภายในและก็รอบข้างตัวรถว่าจะมีอย่างแน่แตกต่างจากโมเดลรุ่นเก่าครับสำหรับ Mazda สอง Skyactiv หนึ่งจุดสาม SL หรือว่ารุ่นรองท็อปคันนี้นะครับ model year ปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่าลืมบอกไปครับตัวนี้ที่ปอนจะพาไปเบิ่งคือตัวแฮชแบ็กหาประตูนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Mazda สอง คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์วแรงม้าสูงสุด เก้าสิบสาม รอบต่อนาทีแล้วก็แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รอบต่อนาที อัตราการประหยัดน้ำมันถือว่าประหยัดน้ำมันแห้งครับผมประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรแล้วก็ความจุทางน้ำมันจุถึง สามสิบสาม ลิตรครับผม ในส่วนของด้านหน้าของตัวรถเลยนะครับส่วนด้านหน้าของตัวรถสิ่งแรกที่เห็นก็นี่แหละครับลายเส้นของโคโดลากยาวมาจากเสา A จนมาหอดด้านหน้า ของกระจังหน้ากระจังหน้าจะเป็นสีดำ piano black จะมีโลโก้มาด้าสีโครเมียมขนาดใหญ่และก็เส้น signature signature wing เป็นสีโครเมียมนะครับในส่วนของกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถและก็จะมีคิ้วโครเมียมเพิ่มมิติให้ดูหรูหราสปอร์ตของรถเฮาครับในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector ให้แสงสว่างครับในตอนขับขี่ว่าเป็นเฮาขี่ย่ามกลางเว้นครับผมมีไฟ daytime running light ให้และก็มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวจะมีอีกจุดหนึ่งอยู่ที่กระจกมองข้างครับผมแต่ภาพเบื้องด้านข้างของตัวรถในส่วนของด้านข้างของตัวรถล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วแม็กอัลลอยสีดำรมควันนะครับยางเป็นยางดันลอปขนาดยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบห้าทับ อาร์ สิบห้า ในส่วนของซุ้มล้อซุ้มล้อด้วยครับ จะเป็น พลาสติกเก็บงานมาอย่างดีนะครับถ้าจะเป็นอีกจังบางรุ่นจะเป็นพรมมาให้เฮาเฮาดูแลรักษาอย่างนะครับในส่วนของกระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าสามารถพับกระจกได้โดยการ control ของเฮาอยู่ข้างในครับส่วนของมือเปิดประตูมือเปิดประตูจะเป็นมือเปิดประตูแบบ smart keyless เฮาสามารถล็อกรถ หรือปลดล็อกรถ โดยปุ่ม Smart Keyless ได้ครับในส่วนของด้านบนหลังคาจะเป็นเสาอากาศขีบฉลามครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่นซีดานรุ่น สี่ประตูซีดานจะบ่มีเสาอากาศนะครับตัวนี้จะเป็นเสาอากาศแบบคีบฉลามมาให้อ่าในส่วนนี้จะมีที่ฉีดทำความสะอาดกระจกด้านหลังที่ปัดน้ำฝนนะครับเราสามารถควบคุมจากพวงมาลัยของเราอยู่ข้างในครับจะมีโลโก้ขนาดใหญ่โลโก้มาสด้าสีโครเมียมโลโก้รุ่น Mazda 2 แล้วก็โลโก้ เครื่องยนต์ของเราเป็น Skyactiv G นั่นก็คือเครื่องเครื่องยนต์เบนซินครับผมในส่วนของตัวนี้เราจะแถมกล้องหลังมาด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์สี่ตัวครับเซ็นเซอร์กะระยะเซ็นเซอร์ถอยให้ครับผมในส่วนของกันชนท้ายจะเป็นสีดำสีดำด้านนะครับผมแล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมให้เฮาเพื่อความสปอร์ตหรูหราเท่ครับผมท่อไอเสียก็จะเป็นท่อเดียวครับผมแต่ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเฮาแถมของแถมให้พวกสกงสเกิร์ตให้แน่นอนครับผมจัดเต็มครับผมจะให้ท่อคู่มากเลยแต่จะเป็นท่อหลอกให้ลูกค้านะครับในส่วนไฟท้ายครับไฟท้ายถ้าเป็นตัวแฮชแบ็กหาประตูก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้แต่ถ้าเป็นรุ่นซีดานสี่ประตูก็ยังเป็นไฟท้ายแบบธรรมดาอยู่นะครับผมครับในส่วนของด้านหลังก็จะมีที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับผมที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเขากว้างขวางที่เดียวครับผมบ่ถือว่าจำกัดในส่วนนี้ครับเขาสามารถเก็บตรงนี้ได้ครับถ้าเขาบ่อ่าบ่ได้ใส่บ่จำเป็นต้องใส่เขาเก็บออกได้ครับพับเก็บไว้ ในส่วนนี้นะครับ เขาสามารถพับเบาะได้ ให้ลูกให้หลานเข้ามานอนเล่นก็ได้ครับผมนั่งเล่นได้แบบสบายครับ หรือใส่เป็นที่เก็บของสำหรับกลุ่มแม่ค้าออนไลน์ที่จะไปส่งของในจำนวนหลายๆหรือกลุ่มแม่ค้าที่เขาจะไปวางของขายในตลาดตลาดนัดยามแลงจังสี่ก็ได้ครับผมหรือเขาไปเที่ยวห้างไปช็อปไปนู่นไปนี่ซื้อโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นสามารถเอาใส่ได้ครับผมใส่ได้กว้างขวางนะครับผมใส่ได้หอเครื่องซักผ้าครับผมลูกค้าโอเคครับผมในส่วนของด้านหลังอ่าลืมบอกไปครับเบาะของเขาพับได้แยกส่วนนะครับผม เขาสามารถ พับอย่างใดอย่างหนึ่งมองไหนมองหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่ามันแยกส่วนหกสิบ สี่สิบครับผมเขาจะพับพับแค่ฝั่งนี้ ก็ได้หรือเขาจะพับแค่ ฝั่งนี้ แบบนี้ก็ได้ครับผม หรือพับลงทั้งสองเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนของก็ได้ครับผมโอเคครับในส่วนนี้ปอนจะเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนด้านข้างฝั่งซ้ายจะมี ฝาถังน้ำมันที่เปิดเติมน้ำมันของเรานะครับมือเปิดประตูฝั่งซ้ายก็มีปุ่ม Smart Keyless เหมือนกันครับครับผมในส่วนของรอบข้างรอบตัวรถก็จะมี option สิ่งต่างๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปอนจะพาท่านผู้ชมขอไปเบิงไปชม option ข้างในนะครับผมว่าจะมีอหย่างแตกต่างจากโมเดล model year รุ่นเก่านะครับผมไปเบิงกันเลยครับ ครับผม ในส่วนของภายใน option ภายในของตัวรถนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับเบาะหนังเหมือนเดิมเดินตะเข็บตรงคอนโซลเหมือนเดิม แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติมีแอร์ทำความเย็นแอร์ทำความอุ่นแบบแอร์ฮีเตอร์นะครับผมก็คือเก่าครับ หน้าจอ เอ็ม ซี ดี เหมือนเดิมครับผมหน้าจอ อ่า Active Driving Display เหมือนเดิม หรือว่าหน้าจอ pop-up เฮานั่นแหละครับผม ปุ่ม Center Commander ควบคุมหน้าจอตรงนี้ก็คือเก่าครับ เหมือนเดิมบ่ได้แตกต่างจากเดิมครับ พวงมาลัย multifunction ครับผม รับสายวางสายเหมือนเดิม ตรงพวงมาลัยเฮามีปุ่ม cruise control ให้พร้อมคือเก่าครับ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ปุ่มอ่า Paddle Shift ครับผม เป็นตุ่มปุ่มเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยครับผม สามารถเปลี่ยนเกียร์เวลาขับขี่ที่พวงมาลัยเฮาได้เลยครับ ในเวลาเฮาขับขี่เพิ่มความอรรถรสของเฮาในการขับขี่เร่งแซงแบบ paddle shift เร่งความน่วมเปลี่ยนเกียร์ซับเกียร์ได้สบายครับผมในปุ่มนี้ เพิ่มความอรรถรสการขับขี่ที่สนุกครับผม เป็นยังไงเนี่ยครับผมสำหรับมาสด้าสองคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวขนาดนี้แต่ว่าให้ดาวน์เพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะฟังรายละเอียดเพิ่มเติม อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถทักมาหาผมได้นะครับผม ที่แฟนเพจ Facebook Mazda อุบลราชธานี โปรแรงของแถมเยอะ by เซลปอนครับ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ปอนซิ่ง สองแปด หรือจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด หก หก ครับผม เซลปอนยินดีให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมครับ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากล้างรถให้ไปที่ car care แต่ถ้าอยากได้เซลล์ที่ take care ให้ทักมาหาผมครับผม อย่าลืมนะครับผม เลือกมาสด้าเลือก PIJITPHET ครับ ขอบคุณครับ